สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบนะครับ การ เช็คเปอร์เซ็นต์แป้งกันหน่อยนะครับ เอาแบบชัวร์ๆเลยเอาลูกโตๆไปเลยนะครับลูกเล็กๆไม่ต้องนะครับเอาแบบโตๆนี่มาแหละแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามา เช็คเนื้อนิดนึงนะครับว่าเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่เท่าไหร่ นะฮะ นี่ครับ มาดูเนื้อกันหน่อยนะฮะสภาพเนื้อปัจจุบันนะครับตอนนี้ นี่ฮะ เริ่มมีแป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บตัวอย่างนะครับ สัก2 ภูนี่นะฮะ เอาไปเช็คแป้ง นี่ฮะ เม็ด <coughs> สีเริ่มแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกภูนึง ครับ โอเค เมื่อได้เนื้อมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาการ ซอยนะครับซอยสับให้ละเอียดนะครับก่อนที่จะนำเข้าไปอบ พอก่อนก็ได้ไหม พอก่อนก็ได้ นี่ครับเมื่อเราสับเนื้อทุเรียนจนเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เตรียมนำเข้าสู่ตาชั่งได้เลยนะครับ ตาชั่งของเรานะฮะที่เราใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อทานิตะนะครับเป็นตาชั่งมาตรฐานที่ใช้ในการชั่งทองนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักภาชนะเลยนะฮะ ภาชนะ 5.6 กรัม นะฮะเดี๋ยวผมเขียนโน้ตไปเลยนะฮะ ว่าภาชนะของเราเนี่ยนะฮะน้ำหนัก 5.6 กรัม นะฮะ 5.6 กรัม นะฮะ แล้วเราก็กดแทนะครับกดแทให้เป็น0นะครับ จากนั้นนะครับก็ นำเนื้อทุเรียนลงไปนะครับ10 กรัม 9.6 แล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับ เกิน เดี๋ยวต้องเอาออกกันหน่อย นี่ครับ เกินไปนิดนึงนะครับเอาออกอีกนิดนึง นะครับ 10 กรัมพอดี นะครับ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยนะครับ แล้วให้ทั่ว แล้วก็นำไปเข้าสู่เตาอบไมโครเวฟนะครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับ นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมเข้าสู่เตาอบได้เลยครับ นะครับ สรุปแล้วนะครับ หลังจากที่อบไปทั้งหมด 7 รอบนะครับ ก็จะได้ตัวเลขที่ค่อนข้างนิ่งแล้ว ที่ 2.6 กรัมนะครับ หรือคิดง่ายๆคือได้อยู่ที่ 26% นะครับ เป็นน้ำหนักเปอร์เซ็นต์แห้ง ก็รอต่อไปนะครับ รอต่อไปเรายังไม่รีบนะครับ ต้องให้ได้ผ่านเกณฑ์ก่อน เดี๋ยวจะค่อยตัดกัน แล้วก็หวังให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ รักษามาตรฐานในการตัดทุเรียนที่มีคุณภาพ เหมือนกันทุกท่าน เพื่อราคาทุเรียนจะคงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณมากครับ